สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันเฉลิมจันทราคุณครับเป็นผู้ดำเนินรายการกับทนายพิมพลแสงเมืองเราจะนำเอาเรื่องราวข้อกฎหมายนะฮะที่สลับซับซ้อนนะครับมาอธิบายกันแบบง่ายๆแล้วก็เอากฎหมายที่เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับมาบอกเล่าท่านผู้ชมกันนะฮะเราพบกันเป็นประจำท่านผู้ชมที่ต้องการหรือว่ามีปัญหานะฮะมีปัญหาทางด้านข้อกฎหมายต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ส่งอีเมลนะครับมาสอบถามได้นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะท่านมีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ตอนนี้ผมอยู่กับทนายพิมพลแสงเมืองนะฮะสวัสดีครับทนายครับ
สวัสดีครับคุณวันเฉลิมและสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายครับสวัสดีครับ
กับท่านผู้ชมครับเรื่องของบัตรเครดิตนะฮะหลายคนนี่ก็ใช้อยู่นะฮะแล้วก็หลายคนนี่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีปัญหาเพราะว่าตอนใช้เนี่ยรูดปลื้ดรูดปลื้ดนะครับแต่ว่าเมื่อยามจ่ายหนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเท้าก่ายหน้าผากกันนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยพุ่งไวเหลือเกินฉะนั้นเราจะมาดูกันนะครับว่าในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตเนี่ยเป็นอย่างไร อายุความของบัตรเครดิตเนี่ยเป็นอย่างไร และเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรนะฮะก็คงจะเรียนถามจากท่านทนายแล้วฮะว่าในเชิงของกฎหมายเนี่ยทั้งในเรื่องของอายุความหรือว่าขั้นตอนทางกฎหมายต่างๆเนี่ยเขากำหนดเอาไว้ยังไง
ครับวันนี้ผมจะเรียนท่านผู้ชมว่า ผมจะตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่ารูดบัตรเครดิตแล้วไม่ยอมชำระหนี้ เจ้าหนี้ไม่ฟ้องเสียภายในสองปี ลูกหนี้ก็ลอยนวล
อืมอืม
ครับ ผมหยิบยกมาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าสามแปดสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
ธนาคารแห่งหนึ่งเป็นโจทก์ฟ้องผู้ใช้บัตรเครดิต ครับธนาคารแห่งนั้นก็จ้างทนายไปฟ้องคดี ในการฟ้องคดีนั้นทนายของธนาคารก็ บรรยายฟ้องเสียต่างๆมากมาย อ้างเหตุผลนั่นอ้างเหตุผลนี้สุดท้ายสุดท้าย ศาลฎีกาพิพากษาไว้ว่า หนี้ที่เกิดจากการใช้บัตรเครดิต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนี้จากการซื้อสินค้า
ครับ
และบริการต่างๆหรือหนี้ที่เกิดจากการถอนเงินสดมาใช้เลย
อ่า ครับ รวมแล้ว
ล้วน ล้วนเป็นหนี้อันเกิดจากการใช้บัตรเครดิตด้วยกัน
อืม
จึงมีอายุความสองปี
ครับ อ๋อสองปีเท่านั้นเอง
สองปีเท่านั้นเอง
หมายความว่าภายในสองปีถ้าเขาไม่ อ่าเกินสองปีไปแล้วใช่ไหมฮะถ้าไม่มาฟ้องเนี่ยเรียกว่าลูกหนี้เนี่ย
ครับ ใช่
ก็ไม่ต้องรับผิดชอบตรงนี้
ครับลูกหนี้ลอยนวล
อืม
ครับผมลูกหนี้ลอยนวลแล้วเพราะว่าเพราะว่าอายุความที่เกิดจากการใช้ถอนบัตรเงินสดการ
อ่า
ซื้อสินค้าและซื้อบริการ
ครับ
สรุปก็คือว่าเป็นหนี้ที่เกิดจากการใช้บัตรเครดิตทั้งนั้น
ครับ
จึงใช้อายุความสองปี
ครับ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบสี่ วงเล็บเจ็ด
ครับ
เพราะว่าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยคำว่าหนี้บัตรเครดิตบัตรเครดิตก็คือว่า
อืม
นายก
ครับ
ไปขอใช้บัตรเครดิตจากธนาคาร
ครับ
ธนา นายกไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเพราะงั้นเวลาใช้บัตรเครดิตเป็นเงินของใครที่เอาไปซื้อสินค้า
ครับ อืม
เป็นเงินของธนาคาร
ครับ
ธนาคารจึงเป็นผู้ออกเงินทดรอง ให้นายก
ครับ
ไปใช้ก่อน ดังนั้น มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบสี่ วงเล็บเจ็ดพูดถึงเรื่องว่า บุคคลอีกคนหนึ่งได้ออกเงินทดรองให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง
ครับ
ไปใช้ในกิจการของบุคคลคนนั้นก็ต้องเรียกร้องเสียภายในสองปีถ้าไม่เรียกร้องเสียภายในสองปีก็เป็นอันขาดอายุความ
โอ้ทีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุก็คือว่า มีการฟ้องร้องหลังจากที่เลยสองปีไปแล้วนะบางแห่งนะ
ครับ ใช่
อ่าจะไม่บอกว่าที่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
ทีนี้ถามทนายแล้วครับว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงฮะเราต้องรับผิดไหมหรือว่าเราปฏิเสธได้เลยหรือว่ายังไง
เมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาก็ต้องดูว่าอายุความเป็นอย่างไร
อ่า
ถ้าอายุความเลยสองปีไปแล้วสรุปได้เลยว่าสรุปตามคำพิพากษาศาลฎีกานี้ได้เลยว่าล้วนแต่เป็นหนี้ที่เกิดมาจากการใช้บัตรเครดิต
อืม
อายุความสองปีเท่านั้น ทนายโจทก์ทนายผู้ฟ้องจะพรรณนามาอย่างไรก็ไม่ต้องไปสนใจ
ครับ อ่า
ให้ทนายของตัวเอง ยื่นข้อต่อสู้ไปเลยว่า อายุความเพียงแค่สองปีตามคำพิพากษาศาลฎีกานี้
ครับอ่า
ทีนี้ทีนี้มันจะมีคำพิพากษาฎีกาที่กระชับ ข้อความของคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อสักครู่นี้ก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับ
ปี สองห้าห้าหนึ่ง เหมือนกัน
อืม
เขาบอกงี้เขาบอกว่าจำเลยใช้บัตรเครดิตครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าสี่สอง
ครับ
ครบกำหนดชำระหนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมสองห้าสี่สอง
ครับ
พอครบกำหนดชำระหนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าสี่สอง แล้วอะไรเกิดขึ้นจำเลยหรือผู้ใช้บัตรเครดิตไม่ยอมชำระหนี้
ครับ
ตามที่ธนาคารเจ้าของบัตรกำหนด จึงตกเป็นผู้ผิดนัดทันที
ครับ
เมื่อตกเป็นผู้ผิดนัดปั๊บสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ผู้ที่เป็นเจ้าของบัตรต้องบังคับตามสิทธิ์ทันทีเลย
ครับ
นั่นก็คือบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าสี่สอง
ครับคือนับหลังจากวันที่ผิดนัด
ใช่หมายถึงว่าหลังจาก ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น
ครับ
ของวันที่ผิดนัด
ครับ
เริ่ม
ปึ้งขึ้นมา
ปึ้งขึ้นมาก็นับอายุความเลยเอา
นับเลย อ่านับไปอีกสองปี
นับไปอีกสองปี
สองปีก็เกินจากสองปีถ้าเกินจากสองปี
ก็ฟ้องไม่ได้แล้ว
ไม่ทำอะไรเนี่ยก็ฟ้องไม่ได้แล้ว
อืมเพราะงั้นเพราะงั้นในดีในฎีกานี้บอกว่าหลังจากวันที่
อ่า
ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าสี่สอง ไม่ปรากฏว่าโจทก์ยอมให้จำเลยใช้บัตรเครดิตอีกคือว่าสถาบันการเงินไม่ยอมให้ผู้ใช้บัตรเครดิต
ครับ
ใช้เงินอีกก็แปลว่ายุติไปแล้ว
อืม
อายุความแห่งสิทธิเรียกร้อง จึงเริ่มในวันที่ ยี่สิบหกสิงหาคม
ครับ
สองห้าสี่สอง
ครับ
ศาลฎีกาบอกว่าการที่โจทก์เลิกใช้เลิกให้ผู้ใช้บัตรเครดิตใช้บัตรเครดิตยกเลิกให้ผู้ใช้บัตรเครดิตใช้บัตรเครดิตจึงถือว่าโจทก์เลิกสัญญาให้ใช้บัตรเครดิตแล้ว
ครับ
สัญญาบัตรเครดิตระหว่างโจทก์กับจำเลย ย่อมเป็นอันว่า เลิกกันนับแต่วันที่ยี่สิบหกดังกล่าว
อืม ครับนะฮะ
อ่า ทีนี้ต่อไปศาลฎีกาบอกว่าเมื่อสัญญาเลิกกัน คู่ความแต่ละฝ่ายก็ต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิม
ครับ
ก็คือว่าเหมือนกับไม่เคยคบหาสมาคมกันมาก่อน
อืม
เหมือนกับไม่เคยมีอะไรกันมาก่อน
ครับ
สัญญาย่อมสิ้นสุดลง
ครับ
อ่า
ก็สรุปตรงนี้ก็คือว่านะฮะคือเอ่อกรณีของการเป็นหนี้นะฮะหลังจากที่เลิกบัตรเครดิตแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะฮะก็
อ่าเที่ยงคืนเป็นต้นไปใช่ใช่ครับ
ขึ้นไปเนี่ยนะ นะฮะก็ถือว่านะครับถ้าภายในสองปีนะไม่ฟ้องนี่ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้อีก
ไม่ฟ้องก็ ใช่
สามารถที่จะหยิบยกฎีกาตัวนี้ที่มีอยู่แล้วนะขึ้นมาต่อสู้ได้
ครับ มาต่อสู้ได้เลย
อ่าทีนี้ถามต่อนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็หลายๆแห่งนะครับบริษัทบัตรเครดิตหลายๆแห่งเนี่ยมักจะชอบขู่ใช่ไหมฮะ
คู่
ขู่นะอย่างเช่นถ้า ผิดนัดอะไรต่างๆจะชอบขู่นะฮะทีนี้อยากถามว่าในส่วนของการตั้งรับกับพวกชอบขู่อย่างนี้เราควรจะทำยังไง
ครับ เอาฎีกานี้ไปยันเลย ว่าคุณฟ้องฉันมาเกินกำหนดสองปีแล้วคุณหมดสิทธิ์แล้วแค่นี้เอง ฎีกานี้คำพิพากษาฎีกานี้บอกว่าโจทก์นำคดีมาฟ้องเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
ครับ
สองห้าสี่สี่ พ้นกำหนดสองปี นับแต่วันที่โจทก์อาจบังคับตามสิทธิเรียกร้องของโจทก์ได้ฟ้องโจทก์จึงขาดอายุความ
ครับ ครับ
จบ
อ่าจบอ่าทนายสรุปอีกทีหนึ่งให้ชัดๆตรงนี้ว่าเป็นยังไงฮะกฎหมายตัวเนี้ย
กฎหมายตัวนี้ก็คือว่าสรุปเหมือนที่ผมตั้งหัวข้อไว้ว่ารูดบัตรเครดิต แล้วไม่ยอมชำระหนี้ สถาบันการเงินธนาคารเจ้าหนี้ไม่ยอมฟ้องเสียภายในสองปี
อืม
ลูกหนี้
ลอยนวล
ครับ
อ่านะฮะเอาละครับก็คงจะได้นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ใช้บัตรเครดิตแล้วก็กำลังเครียดกับการใช้บัตรเครดิตนะครับต้องขอบพระคุณท่านทนายมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยเดี๋ยวตอนหน้า เรามีเรื่องอะไรฮะ
ตอนหน้าก็จะมีเรื่องเสนออีกมากมาย
อ่า
คือเป้าหมายของรายการนี้ก็คือให้ได้ความรู้กฎหมาย
อืม
และมีรอยยิ้ม และหายเครียดและมีความหวัง
อ๋อ ครับ
หวังประการแรกก็คือหวังให้มันหลุดจากการเป็นจำเลยได้ยิ่งดี
ครับ
หรือถ้าหลุดจากการเป็นจำเลยไม่ได้ก็ค่อยๆประนีประนอมยอมความกับเจ้าหนี้กันไป
<laughs> อ่าก็ให้ติดตามนะฮะก็นี่แหละท่านมีประประเด็นปัญหาข้อกฎหมายต่างๆนะครับก็สามารถที่จะส่งอีเมลมาได้นะครับตามสถานที่ที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอด้านล่างนี้นะฮะขอบขอบพระคุณมากนะครับทนายพิมพลทนายพิมพลแสงเมืองนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณวันเฉลิมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัส สวัสดีครับ